บางคู่อาจดูเหมือนง่าย แต่อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะงั้นต้องมาฟังมุมมองในคลิปนี้กันค่ะ มุมมองประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปดูมุมมองของค่ำคืนนี้ พี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องหรือได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในศึกกันโชเซเรียอา อูดิเนเซ่ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ เอส โรม่า คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่ยังแกว่งพอสมควรค่ะ มีชนะเสมอและแพ้ปนกันไป แต่ในนัดล่าสุดนี่พวกเขาก็เพิ่งคว้าชัยชนะมาได้นะคะ จุดเด่นคือการเล่นในบ้านด้วยการตั้งรับลึกและรอจังหวะสวนกลับ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาหลักๆยังอยู่ที่เกมรับที่เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลทำให้เสียประตูได้ง่ายๆค่ะ ในทางกลับกันทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรม่า ฟอร์มในลีกนี่กำลังทำผลงานได้ดีเลยค่ะ แม้ในนัดล่าสุดจะเพิ่งสะดุดเสมอมา แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะรวดถึง สาม นัดติดต่อกันนะคะ จุดเด่นคือการคุมจังหวะเกมได้ดี มีเกมรุกจากแผนการที่หลากหลาย แต่จุดที่ต้องระวังคือเกมรับจากเวลาเล่นนอกบ้าน มักจะเสียประตูจากจังหวะสวนกลับค่ะ ยิ่งถ้าพวกเราย้อนกลับไปดูสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้นะคะ จะเห็นได้ชัดว่าโรม่านะคะเหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยที่พวกเขานะคะเก็บชัยชนะได้หมดทั้ง ห้า นัดเลยนะคะ แถมส่วนใหญ่มักจะจบด้วยสกอร์สูงด้วยค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ฝั่งอูดิเนเซ่ยังขาดผู้เล่นคนสำคัญหลายตำแหน่งทำให้พวกเขาต้องมีการปรับทัพพอสมควร ในขณะที่ เอ เอส โรม่ากำลังเผชิญปัญหากับตัวรุกบาดเจ็บหลายราย แต่ก็ยังมีข่าวดีคือผู้เล่นในแนวรับเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วทำให้พวกเขาสามารถหมุนเวียนผู้เล่นในแนวรับได้อยู่ค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าโรม่าน่าจะเป็นฝ่ายเดินเกมบุกได้มากกว่า ขณะที่อูดิเนเซ่น่าจะรอตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับค่ะ แต่ด้วยคุณภาพของผู้เล่นและความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน มองว่ายังไงโรม่าก็สามารถเบียดคว้าชัยชนะไปได้ และมีแนวโน้มที่จะจบด้วยสกอร์สูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าอูดิเนเซ่หนึ่ง เอ เอส โรม่าสองค่ะ หากพี่ๆเห็นด้วยหรือเห็นต่างกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเป้ยด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่สองค่ะ ในศึกลาลิกาสเปน มายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านมายอร์กา ฟอร์มในลีกนี่ยังไม่ค่อยนิ่งค่ะ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มา ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ สิบแปด ของตารางนะ จุดแข็งคือเกมในบ้านที่เล่นด้วยความรัดกุมและเสียประตูได้ง่าย สไตล์การเล่นจะเน้นวินัยเกมรับและใช้จังหวะสวนกลับเป็นอาวุธค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างเซบีย่า ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แม้ในนัดล่าสุดจะเพิ่งชนะมา แต่ก่อนหน้านั้น สี่ นัดพวกเขายังไม่ชนะใครเลย โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ยังขาดความสม่ำเสมอ แต่อย่างไรก็ตามคุณภาพในเกมรุกยังสามารถสร้างความแตกต่างได้เสมอหากมีพื้นที่ให้พวกเขาเล่นค่ะ ถ้าดูจากสถิติการพบกันย้อนหลังในลีกนะคะ หลังจากที่เสมอกันมา สอง นัดติดก็เป็นฝ่ายมายองกานะคะที่บุกไปคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ หนึ่งสาม นะคะในนัดล่าสุดมาได้ งั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันดีกว่าค่ะ ฝั่งมายองกามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะในแนวรับ แต่พวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ ไม่ได้มีปัญหาต่อรูปเกมแต่อย่างใด ในขณะที่ฝั่งเซบีย่าถือว่าเจอปัญหาหนักกว่าค่ะ ทั้งผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบน รวมแล้วเกือบ สิบรายเลยค่ะทำให้การจัดทัพในเกมนี้นี่ค่อนข้างลำบากมากค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าเป็นเกมที่จังหวะไม่เร็วนะคะ มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูง และจะจบด้วยสกอร์ไม่ขาด แถมยังมีแนวโน้มที่จะจบสกอร์ไม่สูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่ามายองก้าหนึ่งเซบีย่าหนึ่งค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สาม ค่ะ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ฟอร์มช่วงหลังนี่พวกเขายังขาดความสม่ำเสมอค่ะ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้มา แต่เกมในบ้านนี่เล่นด้วยความมั่นใจ มีจุดเด่นที่ความขยัน การ pressing และการเข้าทำจากลูกริมเส้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามยังมีปัญหาเรื่องความไม่แน่ไม่นอนในเกมรับอยู่บ้างค่ะ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์นะคะ ฟอร์มช่วงหลังนี่น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะพวกเขายังไม่ชนะใครเลยมา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว เกมรับก็เสียประตูเยอะ เวลาเล่นนอกบ้านก็มักคุมจังหวะเกมไม่ค่อยอยู่ค่ะ แต่พวกเขาก็ยังเป็นทีมที่สู้ไม่ถอยนะคะ แต่ถ้าดูจากสถิติการพบกันในทุกรายการของคู่นี้นะคะ ทั้งคู่นะคะมีสถิติที่ค่อนข้างสูสีกันมากค่ะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะและก็เสมอกันค่ะ งั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ค่ะ ตอนนี้ทางซันเดอร์แลนด์นะคะกำลังเจอปัญหาใหญ่ในแดนกลางจากการขาดหายไปของกัปตันทีมกรานิตซากาที่มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่เบิร์นลี่ย์เองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นกันค่ะ ถ้ามองจากภาพรวมแล้วถือว่าทั้งคู่หนักพอๆกันค่ะ คงต้องวัดกันที่เทคนิคและความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าทั้งสองทีมคงไม่เปิดหน้าแลกกันมากนัก แต่ด้วยที่ซันเดอร์แลนด์ได้เล่นในบ้านที่เป็นจุดแข็งของพวกเขา มองว่าพวกเขาน่าจะเบียดคว้าชัยไปได้ค่ะ แต่สกอร์ไม่น่าสูงเท่าไหร่ ขอคาดการณ์ว่าซันเดอร์แลนด์หนึ่งเบิร์นลี่ย์ศูนย์ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ สี่ ค่ะ ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีก โคเคลิสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่ คู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านโคเคลิสปอร์ผลงานในฤดูกาลนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ เก้า ของตาราง เกมในบ้านนะคะ เล่นด้วยความรัดกุมก็จริง แต่ยังขาดคุณภาพในเกมรุกค่ะ และมักมีปัญหาเมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่ค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่ดีกรีรองจ่าฝูง ฟอร์มในช่วงนี้นี่กำลังร้อนแรงเลยค่ะ ทั้งเกมรุกและเกมรับดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยค่ะ มีความหลากหลายในการเข้าทำและเปลี่ยนโอกาสเป็นสกอร์ได้มากกว่าด้วยค่ะ จากสถิติการพบกันนะคะ ในนัดล่าสุดนี้ที่เพิ่งเจอกันมาเลย จะเป็นฝั่งเฟเนบาเช่นะคะ ที่ชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ค่ะ งั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านจะขาดผู้เล่นหลายรายเลย โดยเฉพาะในแนวรับและแดนกลาง ส่วนเฟเนบาเช่ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่ด้วยขุมกำลังที่ลึกทำให้พวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ ทางเฟเนบาเช่ต้องการชัยชนะเพื่อกดดันตำแหน่งจ่าฝูงค่ะ มองว่าพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมได้ตลอด และเดินหน้าบุกกดดันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนที่จะคว้าชัยไปได้ที่สุด และมีแนวโน้มที่จะจบด้วยสกอร์สูงด้วยนะคะ ขอคาดการณ์ว่าโคเคลิสเปอร์ ศูนย์ เฟเนบาเช่ สาม ค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกอูดิเนเซ่พบกับ เอ เอส โรม่า ขอไปต่อ เอ เอส โรม่า ศูนย์จุดห้า หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูง สองจุดห้า ได้เลยค่ะ คู่ที่สอง มายอร์ก้าพบกับเซบีย่าขอไปรองเซบีย่า ศูนย์จุดห้า หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปต่ำกว่า สองจุดห้า ได้เลยค่ะ คู่ที่สาม ซันเดอร์แลนด์พบกับเซบีย่าขอไปต่อซันเดอร์แลนด์ ศูนย์จุดห้า หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปต่ำ สองจุดห้า ได้เลยค่ะ และคู่สุดท้ายโคเคลิสปอร์พบกับเฟเนบาเช่ขอไปต่อเฟเนบาเช่ครึ่งควบลูก หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูง สองจุดห้า ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้นนะคะ ยังมีมุมมองอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้น ยังมีเนื้อหาและแนวทางที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกม และมองรายละเอียดในสนามได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วยค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ